ว โอ้ โห มีปลาบินมาแล้วปลาบินปลาว่ายมาแม่พูดผิด โอ้ ใหญ่มากเลย
ตรงนี้มันเย็น
อ๋อ
ค่ะวันนี้น้องฟลุ๊คอยากมาเที่ยวบึงฉวากค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ คุณพ่อก็เลยพามาเที่ยวนะคะ ไปกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเดินเข้าไปอาคารหนึ่งนะคะ
ไป อันนี้ปลาอะไร ปลาขาวดำ อุ้ยปลานี้ตัวสีขาวเลยฟุก ปลาแรดเผือก โอ้ อันนี้ปลาอะไร ปลาพวงชมพูกับปลาพวงน้ำเงิน ดูเนี่ยดูเต่าเหรอ เต่าฟุกเต่า มีเต่าด้วยเออมีเต่า เต่าตัวน้อย มันแอบไปแล้วแอบอยู่ฝั่งนู้น เห็นไหมน้องบนนี่ บนนั้นมีเต่ามองไม่ค่อยเห็นปะไปทางอื่นต่อไป ไปอาคารสองต่อรู้ปะ นี่อาคารหนึ่งนะคะไป โอ้ ไปอาคารสองฟุกนำทาง อันนี้ไข่จระเข้ให้สตาร์ฟไว้ ไข่จระเข้ ออกมาแล้ว อ๋อ ไหน ไหน อันนี้ปลาการ์ตูนมักปลานิโม่เหรอ ปลานิโม่นะ ตัวใหญ่มากเลย โอ้ โหดูนู่นนู่นใหญ่กว่า โอ้ อันนี้ปลาอะไรบ้างเนี่ย ปลาเผาเมาน้ำลึก สวยมาก ไปฟุกไปต่อ ไปตาม ไป พ่ออยู่นี่ลูกพ่ออยู่นี่ ว้าวฟุกเข้านี่ ว้าว โอ้ โอ้ปลา อุโมงค์น้ำจืดสวยมาก ไหน ปลา นี่ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ โอ้อันนี้มีหลายปลาปลามีปลาเทโพด้วยลูก ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่มากเลย ไป ดูเร็วเขาให้อาหารปลาอยู่เร็ว ลูกดูที่เขาให้อาหารปลานะ ไหนครับไป เออ ไม่มองเห็นด้วยเหรอลูก นี่ก็เห็นตรงนี้ก็เห็น ไป ห้องนอกกัน เอาฟุกเข้าอุโมงค์เลย ไปขึ้นบันไดใช่ไหมลูก ขึ้นบันไดเลื่อน ไป ขึ้นบันไดเลื่อนนะคะเราไปดูอุโมงค์เดี๋ยวเราไปดูอุโมงค์กัน ไป โอ้ อ้าวลงครับลงได้แล้วครับไป
เนี่ย เป็นแสงสีฟ้านะครับ
แสงสีฟ้าเลยนะครับเอ๊ะ
กระจกแตก
มีปลาบินมาแล้วปลาบินปลาว่ายมาแม่พูดผิด
ปลาบินอะไร ปลาว่ายโห
แม่พูดผิดเอง รอแม่แป๊บหนึ่ง ไป ไป
ตรงนี้มีบันได
บันไดเลื่อน ปลาตัวใหญ่มากนี่ดูปลานี่ ตัวใหญ่มาก เหมือนปลาทูป่ะฟุกนี่ปลาอะไรอะฟุกนี่ปลาอะไรฟุกก็น่าเข้าไปใกล้ๆดิ โอ้ ใหญ่มากเลย
ตรงนี้มันเย็น นี่เย็น
เย็น ฟุกมันดูหน้าเหมือนปลาทูที่ฟุกกินป่ะ นี่ปลาทู ปลาทูป่ะ น่า
ไปดูดิ ตรงนี้ โอ้ตรงนู้นก็มีบันไดเลื่อน
รอแม่ด้วยรอแม่ด้วย ไป ว้าวมีเรือด้วยฟุก มีปลา เห็นเรือเปล่า เรือเก่ามากเลย
แล้วเขาทำเป็นแบบ
เออเก่ามาก
เขาทำเป็นตัว
โหมีปลาหลายอย่างเลย เราจะไปดูอุโมงค์ปลาฉลามแล้วไป ปลาฉลามมาข้างบน โอ้ปลามา อ๋อ ปลาฉลามมันอยู่ข้างบนนะลูก ปลาฉลามมันอยู่ข้างบน นั่นนี่อยู่ข้างหลังฟุกไงเต็มนี่ฟุกนี่ปลาทูปลาทูเหมือนปลาทูปะ เหมือนปลาทูปะเบาเบา โอ้ไปแล้ว วนไปวนมานะ โอ้ปลาฉลามมาด้วยฟุกปลาฉลามข้างบนมา โอ้เต็มไปหมด ไป เฮ้ยไปดูปลาการ์ตูนก่อน ไหนไหนปลาการ์ตูน โอ้ปลาการ์ตูนเต็มเลย โอ้ สวยมาก
มีตัวนี้ด้วย
ไหน อุ้ย นี่ปลาดาว อุ้ยจะจิ้มนะแม่กำลังถ่ายอยู่นะครับนี่ตัวหนึ่งฟุกนี่ปลาอะไรไม่รู้นะ ตัวหนึ่งเห็นไหม
มีสองตัวเลย
สองตัวไหนอ๋อสองตัวนี้ไหนไหนไหนเห็นไหม
อยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
แม่ซูมหน่อยดิโอ้
ตัวข้างบนตัวหนึ่ง
ปลาอะไรไม่รู้ การพัฒนาการระยะไข่ฟักปลาฉลาม กบ โอ้ โอ้ อันนี้สัปดาห์แรก ดูนี่ดูมันสัปดาห์แรกนี่ อันนี้เป็น3 ถึง 4 สัปดาห์ เห็นไหมเห็นตัวติดเล็บมือเห็นไหม เออ
มันออกไข่แล้วเนี่ย
นี่นี่นี่7 ถึง 8 สัปดาห์เดี๋ยวนี้โอ้ตัวแดงๆเลยอ่ะดูดิ เห็นไหม
ใช่และนี่
อันนี้นี่นี่อันนี้กี่สัปดาห์10 ถึง 11 สัปดาห์ดูหน้าดิทำไมหงายหลังอย่างนั้นล่ะ เห็นไหม
ดูนี่
อันนี้นี่ไงที่เราเห็นกันเมื่อกี้อ่ะ มันเป็นปลาฉลามกบเหรอ อันนี้กี่สัปดาห์14 ถึง 15 สัปดาห์ ปลาฉลาม
มันชอบอยู่ตอนเนี้ย
ไปไปหาพ่อดิ ไป ฟลุ๊คอยู่บึงฉวากใช่ไหมครับ
ไปค่ะ กลับบ้านกันนะคะ ก่อนกลับก็แวะมาชมวิวนิดนึงนะคะ สวยๆ แล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสักนิดนึง ตรงชิงช้านะคะ น้องฟลุ๊คอยากถ่ายรูปมาก ให้คุณพ่อถ่ายให้ พอถ่ายเสร็จก็เตรียมตัวกลับบ้านกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องฟลุ๊คด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ